สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อตัวของข่อยถูกถามว่าเป็นหยังคือบ่ยิ้ม เป็นหยังย่างออกมาข้างนอกคือบ่ยิ้ม บ่ยิ้มทักทายผู้นั้น บ่ยิ้มทักทายผู้นี้ หน้าเหมือนแบกโลกทั้งใบ ข่อยสิบอกเลยว่าการยิ้มเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่การยิ้มของข่อยแต่ละเทื่อหนึ่งถูกตีความหมายในทางที่บ่ดี ยิ้มเยาะเย้ย ยิ้มนู่นยิ้มนี่ ข่อยก็อาจสิเป็นเพราะว่าหน้าข่อยมันดูจริงจัง หรือมันดูดุ หรือว่าปากมันดูกะเบะก็บ่รู้ดอกนะพี่น้อง ลางเทื่อยิ้มให้เขาก็ถูกเบะปากใส่ ลางเทื่อยิ้มให้เขาก็ถูกว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ยิ้มให้ อ่า แม่หญิงนำกันก็มีผลอีกแบบหนึ่ง ยิ้มให้ อ่า พ่อชายก็มีผลอีกแบบหนึ่ง ซึ่งข่อยแบบปวดประสาทแหมพี่น้อง หรือแม้กระทั่งการทักทายอะ สำหรับตัวข่อยยังเป็นไปได้ยากอยู่ เออ ในมุมมองของข่อย ข่อยมันเป็นไปได้ยากแหม โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม แล้วคนถามข่อยก็คือเพศตรงข้ามนะ ถามข่อยก็คือผู้ชายน่ะ ถามข่อยว่า เออ เป็นหยังคือบ่ยิ้มบ่นั่นบ่นี่เลย แล้วถามแหน่ว่า มันสิยิ้มได้จั่งใดล่ะ ในเมื่อเมียฝรั่งถูกตีน่ะ ตราหน้าว่าเป็นแม่หญิงบ่ดี ว่าเป็นแม่หญิงหลายผัว แล้วการที่ถูกตราหน้าแบบนี้ แล้วไปยิ้มซะยิ้มซายนู่นนี่นั่น โดนว่าแน่นอน ซึ่งบ่แม่นว่าแพนิคคิดไปเองเดะ แต่ว่าโดนว่ามาหลายต่อหลายเทื่อแล้ว เลยเฮ็ดให้หมดพลังใจที่จะยิ้ม แล้วก็อย่างกับแม่หญิงนำกันที่ว่ารู้จักกัน บางทีอะก็โอเคแหละ ถ้าสมมุติว่าดูหน้าเขาแล้วค่อนข้างผ่อนคลายเราก็ยิ้มอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าหน้าเขาแบบหงุดหงิดก็คงบ่ยิ้มอะ แต่ข้อยก็เลือกตัดสินใจที่จะบ่ยิ้มดีกว่า เพราะว่าเมื่อเราบ่ยิ้มเราสิบ่เสียความรู้สึกพี่น้อง ลางเทื่อยิ้มไปแล้วเขามองเรยๆเหมือนเขาบ่เห็นเราจั่งซี้แหม เราก็สิเสียความรู้สึกอยู่ เฟลอะ เก้ออะ เออ อิหยังแบบนี้ก็เลยเฮ็ดให้รู้สึกว่าการออกข้างนอกกับสำหรับคนที่บ่ได้รู้จักสนิทจริงจริงก็จะบ่ยิ้ม เพราะว่ารู้สึกว่า เอ่อ ไม่รู้อะ รู้สึกว่ายิ้มไปแล้วมัน มันเฮ็ดให้เสียใจ เสียความรู้สึก อันนี้คือในมุมมองของข้อย แต่พี่เพิ่นก็บอกว่าน้องไม่ยิ้มไม่ได้นะ เออ ต้องยิ้มนะ ถึง ถึงเขาจะดูว่าเรามีความสุข เหรอ เขาบ่ว่าเราบ้าแม่นบ่ <laughs> บ่ อันนี้ก็คือในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง เรารู้สึกว่า เออ ยิ้มก็ดีนั่นแหละ ถ้าเขายิ้มให้เรา เราก็ยิ้มให้เขา แต่ลางเทื่อถ้าเราบ่เห็นเขาก็คงจะเฟลเหมือนกันกับเรานั่นแหละ ก็สิพยายามบ่คิดอิหยังเยอะ แต่สำหรับข้อยการไปเดินซื้อของ การไปเดินอิหยัง บางทีคนเราย่างนำกัน ย่างใกล้กัน ย่างหยังกัน ก็บ่ได้ว่าสิหันมาแนมหน้ากันเดะพี่น้อง ลางเทื่อก็ดาย เพราะว่าสายตาเราสิอยู่แค่ กับข้าวที่เราสิซื้อ แล้วก็ย่างสวน ย่างสวนทางกันก็สังเกตคนเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยแนมหน้ากัน อย่างเช่นตัวข้อยก็บ่ค่อยแนมหน้า แนมก็สิประมาณช่วงนี้ แนมแต่ช่วงนี้ แนมแค่ว่าบ่ย่างชนคนก็พอ เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การแนมหน้ากันนี่ก็มีปัญหาก็มีเด้อพี่น้อง การแนมหน้ากันนี่ก็ต้องแนม มองหน้าทำไม เออ มองหน้าทำไม อ่า หรือแม้กระทั่งชักสีหน้าใส่ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสายตาเรา เออ สายตาเราอาจสิดูดุ ดู ดูบ่น่าเป็นมิตร แล้วเวลามองเขามันก็เลยเฮ็ดให้เขาอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกแบบเราต้องการ fighting อิหยังแบบประมาณนี้ ต้องการที่จะมีเรื่องนู่นนี่นั่นหรือเปล่า เราก็เลยตัดสินใจที่จะมองแค่นี้ แล้วก็มองหาสิ่งที่เราอยากได้อยากซื้อ มันก็เลยเฮ็ดให้ดูเหมือนคล้ายคล้ายคนหยิ่งเข้าถึงไม่ได้ แต่จริงๆแต่คนที่รู้จักเราเขาก็จะสะกิดแล้วก็ทัก ทักเลยจั่งซั้นจั่งซี้ เราก็คือหยุดคุยกับเขาเลย เพราะว่าเราก็บ่ได้เป็นคนที่หยิ่งอิหยังขนาดนั้น จริงๆตัวเองก็เป็นคนที่คุยสนุกนะ ในมุมมองของข้อย ข้อยก็รู้สึกว่าข้อยเป็นคนที่เว้ามาก ปากมาก ปากเยอะ เว้าดุ แต่ว่าในบางสถานการณ์เราบ่ได้มีผู้ใดไปนำ เราบ่ได้เว้ากับไผ เราก็สิย่างเว้าผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง สิย่างยิ้มซะยิ้มซายก็บ่แม่น เออ มันก็ป่วนประสาทคือกัน เพิ่นก็อย่างว่านั่นแหละ อย่างคนที่เพิ่นทักเพิ่นก็อาจสิรู้สึกในอีกแบบหนึ่ง เวลาเราไปยืนท่าซื้อของหรือเราไปยืนหยังแล้วเราเฮ็ดหน้านิ่งนิ่ง แล้วเราบ่ได้แบบอิหยังแบบนั้นน่ะ แล้วมันอาจสิมองให้เขามองดูเหมือนประมาณว่าเรามีความทุกข์ เรามีอิหยังอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคนเราอะทุกข์สุขมันมีประจำนั่นแหละ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่า อืม แต่สำหรับสถานการณ์แบบไปย่างซื้อของน่ะ ข้อยก็ว่ามันก็บ่แม่นแนวสิไปยิ้มบ่ ข้อยก็รู้สึกแบบนี้แหมพี่น้อง หรือว่าผู้ใดรู้สึกยังไงเวลาย่าง แล้วก็มีคนทักว่าเราหน้าบ่ยิ้มเลยนู่นนี่นั่น รู้สึกยังไง หาคำตอบยังไง ข้อยเองก็สตันหาคำตอบได้ยากคือกันพี่น้อง หาคำตอบได้ยาก แต่ข้อยแค่ว่าบ่อยากเสียความรู้สึก แค่ว่าบ่อยากถูกว่าบ่ดี อืม เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าลางคนที่เคยโดนประสบการณ์อย่างข้อยก็คงจะรู้สึกว่าบ่อยากยิ้มให้ไผแล้ว โดยเฉพาะ เอ่อ เพศตรงข้าม เพราะว่าเวลายิ้มก็สิถูกตีตราไปอีกแบบหนึ่ง เออ ถูก เอ่อ คิดไปในแง่ทางที่บ่ดี ในทางชู้สาว ในทางอิหยังแบบเนี้ย ก็เลยต้องวางตัวนิดหนึ่ง ต้องแบบ เออ อันนี้นิดหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ด้วยอายุแล้วก็เชื้อชาติข้อยกับผัวที่ค่อนข้างต่างกันไกล ก็เลยต้องมีการวางตัวมากขึ้นพิเศษ บ่สนิทชิดเชื้อกับ อ่า เพศตรงข้ามมากไป บ่ว่าสิต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง เพราะว่าข้อยก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องให้เกียรติผัว แล้วก็บ่อยากให้สังคมมองในทางที่บ่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่อยากโดนว่า หรือแม้กระทั่งบ่อยากให้คนที่เขาบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหรั่งหรือส่วนเกี่ยวข้องกับหยังเนี่ย โดนว่าไปนำ